สวัสดีค่ะแม่
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ แล้วบัดแล้วบัดที่นี่ขออนุญาตถามพ่อเนี่ยว่า
มี
ที่รูปทั้งหลังพ่อนี่ที่ถ่ายได้นี่คือถ่ายอยู่หม่องใดค่ะ
ทายอยู่ข้างเฮียนข้างท่านนี่
ถ่ายอยู่ข้างเฮียนบ่ค่ะ
แต่จริงๆว่าเฮียนพ่อว่าท่านนี่พุ่งเข้าไปเลยมันเป็น แต่ข้านี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นอยู่หม่องข้างทางนอก
อืม ค่ะ
ขึ้นรูปเลย
ค่ะ
คนนี่บ่มีหม่องอยู่แตกกัน
ขึ้น บอกคนเห็นคนหลาย
คนหลายเต็มเลยอืมแต่เฮียนเจ้าของบ้านนี่เขาบ่ได้เนาะ
โอ้ โอ้เข้าเจ้ามาขอโชคบอกว่า
ค่ะ
ขอโทษคือวัดบ้านแล้ว
อืมเพิ่นมาอยู่แต่ปีที่เท่าใดเท่าไหร่
ที่สาม การองค์ที่สองเพิ่นคือองค์นี้
เออ
ถามก่อน
เพิ่นมาใหม่ดิองค์ที่สองคือองค์นี้
ค่ะ
โอ้อันนี้องค์ที่สองเนาะค่ะเนาะจ้า
องค์ที่สอง เนี่ยเพิ่นมาอีกดิเพิ่นอยู่นี่ตลอดนี่องค์
ค่ะ มาอันที่แรกมาจากองค์อะ
ค่ะ
มาองค์เดียวโอ้มาเจ้าองค์นี้
พ่อ
นั่นแหละองค์นั้น
ที่แรกมาองค์เดียวมาจากเสียนพ่อ
ก็ ฮะมาเก้าเสียนครับ
เก้าเสียนผมบอกค่ะ
นั่นในใบหน้าใบตาเลย
ครับ นี่นี่นี่
โอ้คือชัดแท้ค่ะพ่อ
เก้าเสียนมูนี่แม่นเบิดเลยครับอันดำๆนี่แม่นเบิด
ชัดบ่
เอาคือชัดแท้คุณคุณพ่อค่ะ
เพิ่นเบิด ฮะ
เออบัดนี้ซัดตัดใบหน้า
เป็นตะเงือตะงออยู่ที่เกตัง
คือชัดแท้ค่ะเนาะ
ขึ้นน้ำมันขึ้น
โอ
ค่ะ
น้ำ
้
มึงรู้มึงองค์องค์นี้เพิ่นมาที่สององค์นี้เพิ่นบอกเลยบอกให้กัน
ข้างฝาแหม
นี่คิ้วพร้อมเลยน่ะ
ตีคิ้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
คนเทศแตกบึ้มๆเลย
คนเขาแตกตัวเองเฮ็ดใส่เพิ่นองค์นี้
อืม
เออ
อันนั้นคือองค์แรก
แห้งตีคิ้วปุ๊บครับ
เออนั่นน่ะองค์แรก
องค์
องค์นี้องค์
เบิ่งเบิ่ง
แรก
แรกองค์แรกคือองค์นี้
หน้าเราเหี่ยมบ่
มาเก้าเสียนบอกค่ะคุณพ่อค่ะ
ค่ะ
ครับเก้าเสียน
นั่นเห็นบ่หน้าเราเหี่ยมค่ะว่าหน้าใบหน้าเด้ทึ่งๆน่ะ
แล้วบัดที่นี่ องค์ที่สองนี่มาบอกเลขตัวใดพ่อ
เก้าหา
เก้าหาตัวเดียวเลยบอก
ตัวเดียวเลย
ตีคิววับบับ
ตี
ตีคิ้ว
พร้อม
คิ้วปุ๊บแต่แม่นตัวนี้ตีคิ้วโลกตีคิ้วปุ๊บปุ๊บ
พร้อมนี่บ้านแม่นี่นี่ เฮ้แตกบึ้มบึ้มอยู่นี่
คนนี่เฮ้เต็มเลย
ผู้บันสังมาหลายครับ
มันสั่งอ่ะ
อืมบัดนี้
ให้เจ้ามาเออตีคิ้วพร้อมเนี่ย
ข้างหลังพ่อเลยค่ะข้างหลังแผ่น
เห็นเห็นเห็นจะคนนี่เห็น
อัน
ที่สามเนี่ย
จะคน
โอ้ยเห็นหมดแล้ว
อันแผ่นที่สามนี่คือ
เห็นหลายคนบ่
ฮะ
คือเพิ่นมาใหม่ได้องค์นี้องค์นี้
ตะกี้ตะกี้ห้องทั้งนั้นบ่ได้เฮ็ดไหมลูกเป็นเป็นเท
องค์นี้เพิ่นมาแบบแบบยังไงบุย้ายแล้วย่านนะนะ
หินซื่อๆไหม
อ๋อ
ค่ะ
มันสิมีจากฟ้านี่เขามานี่
แบบมาแบบคือเสือคือหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
กัน
ไอ้ย้ายมาเว้า
เฝ้าเว้าแม่อย่าเฝ้าเว้า
บอก
แต่องค์นี้ย้ายเราเห็นเราก็เลยว่าถ่ายรูปเอาดิ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย องค์นี้
จ้า ค่ะ
เพิ่นมาอีกเด้
ค่ะ
เพิ่นมาอีกองค์นี้องค์นี้
อันนี้องค์ที่เท่าไหร่พ่อ
องค์ที่สาม
ค่ะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้อยู่ประตูทางเขา
องค์ที่สาม
โอ้ไปสู่ทางเขาวัด
นี่อัดเบิ่งไปหยัง นี่อัดเบิ่งนี่นี่แล้ว
อัดวัดเนี่ยอัดอยู่นี่
อัดอัดประตูเขาดูนะซัก
นี่ออกพรรษา
ซักอัดประตูเขา
ออกพรรษานี่นี่อันนี้
ค่ะ
ออกพรรษาเพิ่นคือองค์เนี่ยเพิ่นมาให้กับที่เล็กกัน
อัดประตูเขา ถือคือกันให้ตัวใดพ่อ
คือ เอาตัวนี้ก่อนเขา จำไม่ได้มันโดนเนาะไปน้ำน้ำเสาน้ำเงี้ยน้ำสันเห็นบ่
มีหมดทุกอย่าง
คุณพ่ออยู่นี่จักปีแล้วค่ะขออนุญาตถาม
เพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นน้ำสันล่ะเป็นรูปขึ้นเลยดิ
พ่ออยู่นี่จักปีแล้วค่ะ
ห่วยมันสามสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
สี่สิบแล้วไป
ตั้งแต่กี่เฮียนบ่มีคนอยู่แม่นบ่
อยู่
โมอยู่
ค่ะ
บ่บ่มีคนอยู่
บุกไปจะไปยุ่งเทพ
แม่ไปอยู่กรุงเทพยี่สิบ
อ๋
ไปอยู่
หกปี
อ
น้ำกันเบิดลูกเต้าขนลงไปคนเบิด
เฮียนเป่า
อ๋อ
เงี้ยนเป่า
อืม
ค่ะ
ของเพิ่นนี่ องค์ของเพิ่นนี่องค์แดงๆเนี่ยคือคือองค์นี้แดงๆแต่นี่เพิ่นมาจะใส่นี่ผู้สูง
อืม ค่ะ
เนี่ย
โอองค์สูงสูงนี่มาแต่ไส
พ่อคิดว่าจังใดสันค่ะ
ย่อบ่มี
คุณพ่อคิดว่าเพิ่นมาแต่ไส
ค่ะ
เพิ่นก็เกี่ยวกันนี่แหละลูกเต้าขอสิ
อ๋อ
คนมานอนอยู่นี่ย่ำขึ้นไทย พ่อก็เลยจับขึ้นเอาคือมีสองอันเกี่ยวกันกันนี่
คือมีสององค์ว่าเต
เออมีคือมีองค์เดียวคือไม่ได้คือมีสองเห็น
แต่กี้มีองค์เดียวเนาะพ่อ
มีองค์เดียวพ่อก็เลยซื้อมาใส่ไหมเพิ่นมีหมู่ว่าเสียนี่
อ๋อ แต่กี้มีองค์เดียวก็เลยทาได้สององค์ก็เลยหือเพิ่นสิ
อ๋อก็สิเป็นปู่กับย่าบ่
เพิ่นสิเพิ่นต้อง
เออ
เพิ่นอยากมีหมู่
มีคู่กัน
ไม่ครูก็เลยซื้อมาให้เพิ่นใหม่เสียนี่นั่นนะ
ค่ะ เลยซื้อมาเพิ่มอีกองค์
ค่ะ
เลยซื้อมาเพิ่มอีก
หนึ่ง
ให้เพิ่นได้อยู่นำกัน
อะไรเพิ่นอยู่ร่วมกันเนี่ยเช่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละ
อืม
เป็นไง
ค่ะ
คือว่าผมก็ว่าเพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะผมก็บ่เคยเห็นเนาะ
พี่น้องก็เป็น
ตอนแรกก็บ่เชื่อจนจนเห็นความปาฏิหาริย์
บ่เชื่อแล้ว พี่หาอยู่
ก็เลยได้เชื่อเนาะค่ะพ่อเพราะว่า
ครับ เชื่อ
ปาฏิหาริย์
เห็นแล้วก็บ่แม่นแต่พ่อเห็นผู้เดียว
เกิดขึ้น
โอ้ยว่าแล้ว
ใช่ละพ่อมาเบิ่งไม้กันนะพ่อมา
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณพ่อนะคะท่านผู้ชม
ปาดที่โถ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไม่มีมียังมีหลายเลยพ่อถ่ายรูปไว้พี่
คือให้หมู่ลูกหมู่เต้า สาธุเด้อปู่
ท่าน
อันนี้คือ
ถ่ายรูปท่านดู
นี่ตรงประตูนี่แม่เจ้
ครับนี่ประตูนี่ละ
พี่น้อง
ค่ะ
ประตูนี้ นี่
เอาตอนนี้คือบ่มีเนาะพี่น้อง
เพิ่นลงมานี่ ฮะ
ก็แล้วก็ทาสีบ่มีตอนนี้บ่มี
บ่มีพอท่าสีใหม่ตัว
คุยกันแล้ว เอามาเอาอันโทรศัพท์มาถ่าย
ค่ะ
มัน คนมันหลาย
หมดเงินสดไปซื้อเงินเส้นเขาบ่ให้
ค่ะ
เราสิเปลี่ยนปุ๊บ
แม่มันบ่ได้สัก
แม่หูจักได้ในใจ
เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเปลี่ยนหยังว่าติคนห่างคนมาเบิงยืนอยู่ไสอยู่ไส
ค่ะ
โอ้บ่เป็นตาถือกเฮ็ดจังซั่น
ค่ะ พระเจ้าบ่เห็นเนาะแม่เนาะ
อือแต่อยู่ไสอือ
แต่แม่นี่เห็น
คนสิบ่เห็นนี่ปูสิบ่เห็นแล้วนี่เขาซี่บอกมันก็บ่เห็นเด้
ผู้ใดมาบอกแม่เลยเงียบไปเลยเพราะว่าแม่เบิ่งแล้ว
บ่ฮู้เลย นี่งวดนี้บอกกับแม่แอนสองคนเลยว่าบ่ต้องบอกผู้ใดเด้อมาหวดนี้
บ่ปะ เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งถาม อยากได้แตะเลข
ค่ะ
แม่ก็เลี้ยวเสือไปเลยแล้วได้ถือบ่ถือก็เป็นจังซี่ว่าซั่นดอกห่างคนแม่ว่าสิบ่บ่ถือ ห่างคนอยู่นำกัน บ่ซื่อสัตย์ก็บ่ถืออีกคือเก่าซุมมาสวดมนต์กันก็บ่ถือ
อืม ค่ะ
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 อยู่นำกันถือบ่ทุกคนนี่บ่ถือผู้นี้บ่ถือ
ค่ะ
คน
บอกคนใดก็บ่ไปซื้อ
คน คนก็บอก
ค่ะ
ห้อยงวดว่าหัน
มันบ่ได้
นั่นแหละ
คนเท่านี้ล่ะไปซื้อเขาบ่ขายให้บาทนี้
อือ นั่นล่ะมันเป็นจังซั่นเด้
ไปแม่แอนเฮาไปเอา ว่ากันเว้ากัน
ค่ะ
คนเฮานี่คันมันบ่นั่นบันไดเราก็บ่เอาเด้
ไปฮอดมันเท่านี้เพิ่นอยากง่วงอยากนอนเพิ่นเพิ่นบ่ไปนำบาดนี้ เขาเลยว่าโอ้ยแม่ หนูบ่ขายเงินเส้นโอ้ยกูมีเงินพัน
แต่ว่า
แม่
เดียวว่าจะไปเล่น
เมื่อคืนอยู่
นั้น
ไฮโล
กระจกอะ
แม่นั้น
แม่ก็เลยบอกว่าโอ้คันสิถือหวดนี้อีหลีเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ลูกหลาน
บ่มีเงินซื้อธูปซื้อเทียนจังซี่เพิ่นก็ให้โลด
ได้สัตว์แจ้งเด้อ
เจ้
อ๋อ
อืม
ว่าแต่บอกเพิ่นเพิ่นก็รับหูเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่
โอ้ยมัน
ค่ะ
มาเบิ่งอยู่กระจกแม่ก็มองเห็นตัวเดียวกันกับอยู่นอก
มี ชื่อเทียบ ชื่อ
ค่ะ
อยู่นอกมันเป็น
บ่มีชื่อเทียนสิเด้สิเด้
มันเป็น
ค่ะ
สองเจ็ด
คืองวดนี้แม่นบ่แม่
สองเก้าเจ็ดอืมแล้วก็ศูนย์แปด วันนี้นะ
งวดนี้
เดี๋ยว
อืมวันนี้
สองเก้าเจ็ดกับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
คุณแม่เห็นอยู่ตรงไหนแม่
อืม
อยู่นอกก็เห็น
หน้าประตูห้องน้ำนี่
อยู่กระจกนี่ก็เห็นที่เพิ่นเคยเห็นคือเพิ่นให้
อืม
ไปให้ได้หันล่ะ
อันมองมองที่เพิ่นให้นี่เป็นมองเก่าหรือมองใหม่
มองเก่า <laughs> นี่มองเก่าอืม
มองเก่า
หม่องเก่างวดก่อนนี่ก็เห็น
มันก็ล่ะ
อืมอยู่นี่ล่ะงามอีหลี
อยู่นี่ แต่ว่าส่วนมากแม่เราเห็นนี่เราสิเห็นอยู่ผนังห้องน้ำ
ค่ะ
อันนี้เพิ่น
ก็อยู่น้ำรักเสา
แม่นอนอยู่เนาะแม่มองเห็นเลยแม่
งวด
อยู่
ค่ะ
นี้
นอกเด้บ่อยู่ในห้องน้ำนี่บัดนี้อยู่เดินนี่เลาะนี่
เราเขาประตูเขาเนี่ย
ค่ะ
อยู่ซื่อๆก็มองเห็น
คุณแม่เห็นอยู่หม่องใดค่ะ
อยู่ข้างนอก
เจ็ดสามเจ็ด
อ๋อ
ไปเบิ่งไปหยังไปถ่ายรูปเบิ่งเด้อ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอ
ถ่ายรูปเบิ่ง
เดี๋ยวคุยกับคุณแม่
เบิ่งก่อนกับคุณแม่คุยกับแม่ก่อน
หลังจากคุยกับคุณแม่พี่น้องกับ เอฟ ซี ก็สนใจเบิ่งในข้าวเดียวเขามาสี่ร้อยเมื่อวานนี้ไลฟ์สดบ่ฮอดเศร้าคนเลยพี่น้องฟังคุณแม่กับคุณพ่อ
แม่น เพราะว่า
ว่าหัน
เว้า
เอาหลายๆเลยลูกเอา
คนมันมันมันหลาย
บ่น่าเชื่อแหม
หลายๆเฮงๆรวย
เป็นความเชื่อเนาะค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลพร้อม
ความเชื่อส่วนบุคคล
อืมค่ะพี่น้อง
โอ้ย
ยูทูบบอก
กันแม่บ่เห็นจังซี่แม่สิมาเว้าให้มัน
ยูทูบ ยูทูบบอกปูกัน
แม่
อันนั้นเฮ็ดหยังแต่
ผู้เพิ่นเข้ามา
ๆเฮ็ดโลดเพิ่น
ว่า
ใหม่
เพิ่นอยากเจ้าเฮ็ดโลด
เดี๋ยวเด้อแม่ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่
ว่ายูทูบบอกปูกัน
เออบอกเพิ่นซะ
เพิ่นยังบ่ทันได้เห็นตัวนี้ยกให้เพิ่นเบิ่งนำเนี่ยค่ะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
คุณคุณพ่อบอกนะเด้อว่าอั่นลูกแอดเจตังคนผู้ไทยกับเอ่อแอดมินหลายๆท่านนะคะ หลายๆช่อง ขออนุญาตเขามาถ่ายทำเด้อพ่อเด้อ
ค่ะ
ครับ
กะ
ขออนุญาตจากปูโลดแต่มื้อนั้นที่นั่งสมาทายบ่ติดอัน
พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังกะ เป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ที่สูงเนาะ ถ่ายรูปเพิ่นยังบ่ติดนี่
แล้วก็ให้ใส่สติใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับมื้อนี้แอดมินมาขอเอ่อตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่กับคุณพ่อพร้อมนะคะ กับปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่กะ คือลูกหลานมาดีนะคะ มาขอโชคลาภนำเนาะค่ะเนาะ
วังหัน
มันตกที่เขาตกอันนี้
รถสองรถพุ่นน่ะมาหวดวังหันหวดก่อนเนี่ย
งวดก่อนนี่บ่แม่
หวดก่อน
ค่ะแม่
อืม
คนหลาย แต่ว่าแม่
เอาเจตังบอกเพิ่นแน่นะ
เข้าเจ้าก็ฮู้เนาะแม่เนาะ
เจตังผู้เพิ่นเขามารุ่นจะบอกเพิ่นแน่นั่นแม่แล้วยกอยู่นั่น
อ๋อ นะพี่น้องที่คุณแม่เพิ่นยกอยู่อั่นคุณพ่อเพิ่นว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อยู่ในอ่างที่มี ที่มีที่แรก
นี่แหละคนไทยได้สองหัว
มีปูกับยาแม่นบ่
ค่ะ
มีมีมีองค์เดียวค่ะ
ขอตัว
มี
นี่เนาะค่ะ
จ้ามีองค์
องค์เดียว
มีองค์เดียว
เดียวค่ะ
ที่แรกมีองค์เดียวบ่ตอนท้าย
มีองค์เดียว
อ๋อพี่น้องตอนท้ายนั่นมีองค์เดียวนะคะ เดี๋ยวให้ให้เบิ่งภาพให้กัน
พอแล้วผันทายทายลูกออกมาผันได้เป็นคือจังเพิ่น
ควายเทวดารักษาปูมาใจเป็น
เป็นคือยังนาเกี่ยวค่ะ
นาคเกี้ยว ก็เลยว่าหรือว่าเพิ่นต้องเพิ่นสิมีปูคู่กันเพิ่นได้ไป
เป็นคนทำทุกครั้งมือทุกเมปูก็ล่องทุกสิ่งจากให้เหนือสุมา
ค่ะ
อัญเชิญมาอีกองค์หนึ่งเป็นสอง
นี้ ผู้สมรสกับขอให้ปกปัก
องค์ค่ะ
เมื่อแต่เห็นสองแม่ก็เรียกไปเอามาใหม่เพิ่นไป
รักษาเด้อลูกหลานมาขอสู่ขอ
โอ้
เอามาใหม่
ลาในวัน
ค่ะ
แล้วเป็นสอง
ดีวันนี้เด้อ
อยู่ในอ่างมีองค์เดียวทายไปแล้วมีสององค์ก็
กันกูเพิ่นให้เพิ่นก็คือให้
มันเกี่ยวกันเรื่องสิ
คือนาคเกี่ยว เออ
บ่บ้าน
เนาะค่ะ
นาคเกี่ยวเนาะแม่เนาะนะคะ
เพิ่นล่ะ แม่เป็นคนจุดเป็นหยังออกมา
เดี๋ยวสิทายอ่างให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะซึ่งที่แรกมีหนึ่ง
กู ให้ลูกให้หลาน
หนึ่งองค์เนาะ
แม่เรียกเอามาใหม่เด้
มีมีองค์ใดค่ะมีองค์นี้บ่ค่ะหรือ
เรื่อง
องค์
ว่าองค์
องค์เขียว
องค์ทั้งพุ่น
องค์เขียวองค์
องค์
แต่
เดียว
เขียวองค์เดียว
แต่
แต่ว่า
ค่ะ
ที่มันอยู่ยังไป
เท่าทายเบิ่งเป็นคือจังอันเป็นองค์ทองอีหลีเนาะแม่
แม่เอามาใหม่เด้นี่
แม่ก็เลยไป
เอาเอาเพิ่นมาใหม่อือเออก็เลยไปมาใหม่อันอันองค์ที่สองเพราะว่าเพิ่นอยากอยู่สองคนบ่ว่าซั่นก็เลย
อัญเชิญเพิ่นมา ค่ะ ค่ะเพิ่นอยากอยู่นำกัน
อ๋อ
อยากอยู่นำกันเกี่ยวกันเลย
ปู่ย่าจังซี้เนาะค่ะ
ก็เลยซื้อมาให้เพิ่นใหม่แต่กี้มีองค์เดียว
ปู่กับองค์ยาเนาะแม่เนาะ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้พี่น้อง เพราะว่า มันบ่แม่นความฝันว่าซั่น
โอ้ยมันบ่แม่นความฝันเนาะ
แล้วก็บ่ได้เห็นแต่แม่กับพ่อ
อืมหมดบ้านหมดเมียงเนาะเขาเจ้า
พร้อม ตอนนั้นดังออกข่าวเลยแม่นบ่คะแม่
ออกข่าวพร้อมแม่นบ่
ได้ยินว่าออกข่าวนำ
โอ้ย มีคนมา
เด้อปกติออก
สมัยนั้นคนมีเพิ่นมาทายอยู่แล้วคนหลายคนก็ทายอยู่นอกคนจักออกกู
ออกไม่เด้อ
จักไผเป็นไผแม่นบ่แม่
บ่ออกแม่ก็บ่จักไผเป็นไผแล้ว
จักช่องใดช่องใดบ่ฮู้เนาะ
อ๋อคือเต็มทั้งข้างในนี่ทั้งเดินข้างนอก
มันบ่มีสองมาทางเลยคือถูกดัง
เดินข้างนอกก็เต็มแม่ข้างในก็เต็มแม่ยามคืนก็เต็มแม่นอนถ้าเอา
มันก็มาที่ห้องตีแม่ไปตีแม่
ค่ะ
เลขก็มีแม่
ค่ะ
อืมค่ะ
โอมานอนเฝ้าถ้าเอาเลขก็มี
เต็มไปหมด มานอนเฝ้าเขา ห่างคนก็บ่อันห่างคนก็ เพิ่นสุดนั้นแม่นอนกับ กับเพิ่นสิมาเอาเลขน่ะเพิ่นสิดังเขาในโทรศัพท์เลยอันนี้ยังน่างึดคัก
ออก
ค่ะ
เป็นจั่งใดแม่
ดังกิ้งลิงโทรศัพท์ดังขึ้นเลยเป็นตัวเลขขึ้น
เด้งเป็นตัวเลขขึ้นเลย
เอาบ่
ถือบัดอีกแม่
ที่เบิดอีก
ค่ะคุณแม่
ว่าโอ้ยสาธ
อันนี้แล้วเบิ่ง
ุ
อันนี้ตอนนี้นี่แม่บ่เคยฝัน แม่สิมองเห็นตัวเลขแม่งึดบ่คือกันอันนี้งึดแม่ก็งึด
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นหยังคือเห็นตัวเลขแม่บ่ฝันบ่หยังจักเม็ดเลย
บัดนี้
เดี๋ยวเห็นเลย
แต่ว่าแม่เห็นตัวเลขแล้ว
เห็นตัวเลขแม่
เห็นแล้วเอามี
ค่ะ
คือจังหกเจ็ดจังสี่แม่
เด้อ
เอาบัดที่นี่แม่อธิษฐานว่าตัวเลขที่อยู่ในธูปนี่กับอัน
เอาเอาเอา เอาวิสายนี่เอาเอาไปจุก เอาตัวเห็นเห็นเลขที่กันบ่
ตัวเลขที่แม่เห็นนี่สิเป็นตัวเดียวกันบ่
เอาไปเทียบได้
ให้แม่อธิษฐานลองเบิ่ง
เราที่ถาม
บอกเปิดเป้าผมลงมาแล้วบอกไปแล้ว
เพื่อพี่น้องเอฟซี
ตั้งแต่โทรทัศน์นั่นเป็นบ่กล้าเปิดเบิ่ง เพิ่นก็ออกมาเองเพิ่นอยู่ในหัน
เก้าสองเจ็ด
ไม่เป็นละสูบมันนะเฮ้ย
ไม่นะ
พี่น้องค่ะคุณแม่เพิ่นกะ
นั่นน่ะเว้าเรื่องโทรศัพท์ให้ลูกฟังนำแม่น่ะ
จุดธูปนะคะ ซึ่งคุณแม่เพิ่นกะสิขอโชคลาภในงวดนี้บ่คะคุณแม่คะ
วันนี้แหละ
ค่ะ
แม่เรามองเห็นแล้ว
มองเห็น
แต่ว่า
แต่
เลย
คุณแม่นั้นมองเห็นเป็นตัวเลขแล้ว
ว่า ให้เพิ่นย้ำให้จ้ะ
อยู่ในถูกเนาะค่ะ
มองเห็นแล้วให้มาออก
จ้ะ
ให้เพิ่นมาเขียนใส่ธูปให้
คือคือคุณแม่มองเห็นตัวใดก็แม่บอกแอดไม่แน่แล้วก็บอก เอฟ ซี ไม่แน่เพื่อว่าอยู่ในธูปนี่สิออกมาตัวเดียวกันกับคุณแม่มองเห็นบ่ย้ำให้แน่ค่ะ
สองเก้าเจ็ดนั่นแหละแต่ว่าอยู่ในนี่แม่ก็มองเห็น เก้าเจ็ดสอง
สองเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดสอง
มันก็ตัวเดียวกันนะ
ค่ะตัวเดียวกันแล้วศูนย์แปดมาจากไสแม่
ศูนย์แปดอยู่ท้ายทั้งนั้นที่มองเห็น
มันอยู่ติดทางท้ายนี่แม่บ่ได้บอกตัวตัวขาวๆนี่
อยู่ข้างนอกอ่ะ
อืม
แม่ที่ไปเห็นศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อยู่ตัวเดียวกันกับเก้าสอง
อืม
อืม
ค่ะ
ตัว
ต่อกันเลย
ค่ะ
เดียวกัน
เอามา
มีเลขห้าตัวได้อยู่หั่น
เรียงกันออกมาเลยเด้
บัดนี้ก็มาล่อรุ่นน้ำกันว่าธูปแม่จุดอยู่นี่แม่อธิษฐานว่า ให้ปู่ย้ำให้ว่ามาตัวใดเนาะ
อืม
จ้ะ
เพราะว่าทุกเอ่อเดี๋ยวนี้เนาะ
แปดบนที่ล่าง
จักสิล่างคือสิบนแต่ว่ามั่นใจว่าแม่บุว่า บนน่ะนี่ซุ่มนี่ต้องบน
อ๋อ
ศูนย์แปดต้องเป็นล่าง
ค่ะแม่
แม่บอกเลย
คุณแม่เห็นเป็นตัวใดก็ค่ะ
แม่เห็นเป็นเก้าศูนย์แปดแต่ว่าแม่นั้นว่าสองแม่บ่เห็นเจ็ดแต่ว่าอยู่ในหันแม่เห็นเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองอยู่กระจกนั่นน่ะ
ค่ะ
เก้าเจ็ดสองอีหลีอยู่กระจกน่ะอยู่กระจกข้างในน่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
อันนี้แม่เห็นเก้าศูนย์แปด
ค่ะ
คุณแม่เห็นเก้าศูนย์แปด
อืมนี่แปดงามคือหยังเนาะ
แม่นั้นเห็นเก้าสองเจ็ด
อืม เก้าศูนย์เจ็ดแม่น่ะเห็นอยู่นั่งข้างใน
อ๋อค่ะ
อันนี้แม่เห็นอยู่ข้างนอกนี่เก้าศูนย์แปด อยู่ข้างในแม่เห็น
อืม ค่ะคุณแม่นะคะเป็นตัวเลขที่คุณแม่เห็นนะคะ
เก้าเจ็ด สอง เก้าเจ็ดสองอยู่ทางในอยู่กระจกหมองแม่เห็นนั่น
ค่ะแม่
อันนี้อยู่นอกแม่นั้นเหลืออยู่นอกนั่น
ค่ะ
งามเด้อเลย
คุณแม่เห็นว่า
งาม
ศูนย์แปด
คิดว่าปูปูเขียนให้คือตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลข
อืม
ศูนย์แปดศูนย์แปดบ่แม่
อืมตัวนี้งามค่ะบ่จะว่าเนาะ อืม ศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดได้นี่นี่แปดสัตว์บ่นี่
ศูนย์แปดกับเก้าศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชม
นี่ นี่เก่าแล้วงามบ่เอาเก่างามได้นี่
เอฟ เอฟ ซี เพิ่นเขียนเพิ่นว่าเห็นเก้าเจ็ดสองว่าสั่นค่ะ
ค่ะ
ศูนย์แปดอ๋อผู้เห็นศูนย์แปดก็เห็น
ศูนย์แปดงามนี่นี่
นี่ได้อค่ะขอปูยา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจังหนึ่งที่จังหนึ่งดินี่นี่
นะคะ
ค่ะ
หนึ่งแปดก็ได้นี่นี่หัวหัวหัวเก่าเพิ่นนี่ก็สิเป็นเลขหนึ่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นี่ลงมานี่ เบิ่งเลยค่ะนี่
แม่ไปซี่อยู่ตรงนั้นให้ได้บ่ค่ะเห็นบ่อยู่ตรงพื้น ค่ะ
นี่แล้วแม่ก็เห็นนี่แหละเลขเก้ามันมานี่เลขเก้ามานี่บ่
ค่ะ ค่ะ
นี่แม่ก็ว่าศูนย์ได้นี่อันนี้ก็มาแม่ก็เลยมาเห็นนี่ก็ศูนย์นี่ก็ศูนย์แล้วเป็นแปดเด้อันนี้อันนี้เป็นแปดเด้นี่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นแปดเด้นี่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  เห็นเขาได้เป็นแปดเด้
ค่ะคุณแม่
แปดเต็มเต็มเลย
แม่เห็นในในสายตาของคุณแม่คุณแม่เห็นเก้าศูนย์แปดเนาะค่ะ
เออมันก็ศูนย์แปดอันนี้
แต่แม่แม่นั้นเราเห็นเป็นตัวใดก็ค่ะ
แม่น่ะนอนแล้วเห็นสอง สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ดบ่ค่ะ
อืมสองเก้าเจ็ดแต่ว่าแม่พอเห็นน้ำเราเห็นแต่ ตัวตัวทั้งในเห็นอยู่แต่ว่าตัวข้างนอกนี่แม่เห็นศูนย์ เก้าศูนย์แปด
ค่ะ
อืม นี่
เห็นข้างนอกสรุปคุณแม่เห็นอยู่ข้างนอกเก้าศูนย์แปดเห็นอยู่ตรงกระจก
เห็นบ่ อืม อยู่กระจกเก้าเจ็ดสอง
เห็นอยู่กระจกเก้าเจ็ดสอง
อืม
นะคะ และลูกสาว
เจ็ดสองนี่งาม
อืม
ค่ะ
งามอีหลีเจ็ดสอง
ตอนนี้เห็นบ่ค่ะคุณแม่
ที่ เลขธูปที่คุณแม่จุดนะคะ ได้ตัวเลขมากก็คือ
นี่เจ็ดนี่สอง
หนึ่ง หนึ่งเก้าหานะคะท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นเก้าอันนี้เป็นเจ็ดอันนี้เป็นสอง
เป็นเจ็ดเป็นเก้า
อยู่ไสแม่
เก้า เจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองบ่แม่
อืมงามนี่อืม
อยู่หมองใดเนาะบาดนี้
เลขสอง งามนี่นี่เลขนั่นเลขเจ็ดมันเลขเจ็ดที่แม่ซื้อที่แรกเลย
อืม ค่ะ
นี่หมดหมดเจ้าแล้วเบิ่งตัวนี้เด้อ
มามนตการเจ้าย่างเข้าไปใกล้ๆดู
นี่เจ็ดนี่สองอยู่เทิง
เอายื่นนี่แหละค่ะ
นี่ก็เก้า นี่เจ็ดนี่สอง
ให้เห็นน้ำกันทุกช่อง
เอาแต่ว่าแม่ แม่ แม่เอาเบิ่งหม่องนี้ให้ลูกจักบาทดูนี่มะ
เพิ่นเห็นอยู่หมองนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
นี่หม่องเงินที่ว่ากระจกบานใหญ่ๆนี่แม่เห็นหยังบ่
เพิ่นเห็นอยู่หน้ากระจก
เก้าเจ็ดสองบ่
เจ้าเห็นบ่หม่องกระจกบานใหญ่ๆนี่
เก้าเจ็ดสอง
บ้านใหญ่ๆนี่นะ
อ่า
มีกระจก
นี่บานใหญ่ๆนี่
กระจกตู้
ใช้เอาเทียนมาฉีดให้เพิ่นเพิ่น
ผู้ใดเห็นคือคุณแม่บ่ค่ะ
เอฟซีเพิ่นถามคุณแม่บ้านเลขที่ตัวใดค่ะห้าสี่
หาซี่หาซี่ซี่หาหาซี่หาซี่
เออ
บ้านเลขที่สี่ห้า
นี่บ่แม่
เออ
อืมแม่เห็นหยังนี่
เห็นตัวใดวะติ
อืมเห็นตัวใด
แม่ก็เห็นเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมือเลขออกโทรไปบอกว่า ศูนย์หกศูนย์เก้า เพราะว่าว่ามักแปดแม่ว่ามักแปด
อืม
มันก็ถือหมดเพิ่นก็มาแล้ว
แม่คือบ่โทรหาเจตู่เนาะ
แล้วว่าเงินอยู่ได้ว่ามันถืออะไรมึงนี่คือจังซั่นแหละ
เนาะ จ้า
นี่คือจังซี่แหละแม่บ่ได้ว่าสิเป็นมองแตะเลขเพิ่นเด้ มีเวียกแม่ก็ไปเฮ็ด
อืมเท่ากับมีงานนำเนาะแม่เนาะ
เฮาก็มีการมีงานแต่ว่าไปทางไหนต้องบอก
ค่ะ
ตัวเขียว
ส่วนมากคุณแม่เห็นนี่คุณแม่จะเห็นอยู่ตามบ้านเนาะค่ะเนาะเห็นน้ำผนังแน่น้ำ
ตามบ้านนั่นแหละอืม
พื้นน้ำผนัง
พื้นแน่
แล้วก็
จ้า
แม่ก็เงินคือกันนี่ฮะแต่ รอแรกเดี๋ยวเลยมองเห็นเลขหลุด คันคันสินั่นก็เห็นเลข แม่ว่าคันเพิ่นสิบ่ให้ก็สิบ่เห็นคือว่าล่ะ
ค่ะแม่
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้งามอยู่เด้นี่ถือว่างามได้ทั้งสามตัวเด้นี่
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้ทั้งสามตัวเลยบ่แม่เอา
ให้สามตัวก็ไม่เห็นเก้า
แม่ขออนุญาตหันมาหาเจตู่จักหน่อยนะค่ะ ค่ะ
ก็สิวางซั่นแม่เห็น
ปู่ย่านะคะโปรดภายลูกหลานเนาะค่ะให้โชคให้ลาภลูกหลานทุกๆคนนะคะ ที่เขามาเบิงมาเห็นในคลิปนี้เนาะค่ะ
อันได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยเฮ็ดได้สร้างเด้อปูสามตัวเต็มเด้องวดนี้ปูเอ้ย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ให้มองเห็นเด้อ จั่งใดก็ได้ให้ลูกให้หลาน
ให้ออกตัวนักๆให้เด้อปูเด้อตัวผู้ขาซื้อไว้นี่แหละ
อืม นั่นล่ะ
แม่นบ่แม่นั้น
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็แม่
โชค
ขอบคุณค่
เห็นมือนี่แม่
โชคทุกคนเด้
ะ
เห็นด้วยบอก
อ